สวัสดีครับกับเช้าวันใหม่ เช้าวันแห่งความสุข และคำพยานชีวิต แน่นอนครับ หลายคนมีความฝัน และผมเองก็เป็นหนึ่งใน ผู้ที่มีความฝันนั้น หลายคนฝันว่า อยากมีหน้าที่การงานที่ดีมั่นคง มีเงินทองใช้จ่ายมากมาย โดยไม่ขัดสน นะครับ ทุกคนย่อมมีความฝันอยู่แล้ว แต่เราจะไปถึงความฝันนั้น เมื่อไหร่แล้วก็ ฝันนั้น จะเป็นความสุขที่แท้จริงกับชีวิตครอบครัว หรือเปล่า มีอยู่ครั้งหนึ่ง ผมเอง ดิ้นรนทำงาน เพื่อที่จะหาทรัพย์ ใช้ในชีวิตประจำวันและในครอบครัว โดยที่ไม่ขัดสน แต่ เหมือนกับว่าผมยิ่งหา ก็ยิ่งขาด และไม่มีเวลา ให้กับครอบครัว ไม่มีเวลาแม้กระทั่งดูลูก ดูครอบครัว นะครับ มีอยู่ครั้งหนึ่ง ยายบอกว่า ให้ผมรู้จักพระเจ้า และ อยากได้อะไร ขอกับพระเจ้า คำพูดของยาย ไม่ได้มีผลอะไรกับชีวิตผม เพราะว่าผมไม่รู้จัก พระเจ้าของยาย และครอบครัวพ่อแม่ผมทำงาน มีเงินเก็บอยู่ก้อนหนึ่ง เพื่อที่จะใช้ในชีวิตประจำวัน ใน ครั้งต่อๆไปที่เขาเก็บสะสมไว้ แต่ มีเหตุ ที่จะต้องใช้เงินจำนวนนั้นหมด ภายในไม่กี่วัน เหตุการณ์เกิดขึ้น เพราะว่าพี่ชายคนโตของผม ได้ป่วย โดยไม่รู้จักสาเหตุ ว่าเกิดขึ้นเพราะอะไร หมอบอกว่าการรักษาพี่ชาย รักษาหลายครั้ง แต่ก็ไม่สามารถที่จะช่วย ให้พี่ชาย เป็นปกติเหมือนเดิมได้ แต่การรักษาทุกครั้ง ย่อมที่จะต้องใช้เงิน ในแต่ละครั้ง จนทำให้ เงินที่พ่อกับแม่เก็บไว้ หมด และไม่สามารถที่จะรักษาพี่ชาย ต่อไปได้ หมอบอกว่า หมดหนทางแล้วในการรักษา บวกกับที่ครอบครัวเราไม่มีเงินที่จะรักษา หมอบอกให้กลับ บ้าน แล้วก็ให้ญาติทำใจ ยายบอกว่าครั้งสุดท้าย ยังไงก็จะเสียพี่ชายแล้ว ยายบอกครอบครัวพ่อกับแม่ผมว่า ขอเอาพี่ชายไปที่โบสถ์แห่งหนึ่ง เมื่อเอาไปที่โบสถ์ พี่น้องและอาจารย์ในโบสถ์ เขาวางมืออธิษฐาน ในการที่ไม่เข้าใจเลยกับ ครอบครัวผม ไม่รู้ว่าเขาทำอะไร เขาอธิษฐาน พระเจ้าก็ ทำการอัศจรรย์ให้เห็น พี่ชายจากคนที่ ไม่กระดุกกระดิกในการ นอน ไม่รู้สึกอะไรเลย แต่ รู้สึกตัว เริ่มขยับได้ นั่นคือการอัศจรรย์ที่เราได้เห็น หลังจากนั้น อาจารย์ที่โบสถ์เขาก็มาวางมือให้ ที่บ้าน อยู่ตลอด จนทำให้พี่ชายรู้สึกตัวมากขึ้น แล้วก็ลุกขึ้นเดินได้ นั่นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าทำให้เราเห็นครอบครัวพ่อแม่พี่น้องผมเห็น และเราเชื่อว่าพระเจ้ารักษา ในขณะที่เราไปรักษาทุกที่แล้วไม่หาย วันนี้พระเจ้าได้ทำการรักษา และพระเจ้าได้ ให้เราเห็นการอัศจรรย์ของพระองค์ ทำให้ครอบครัวผมรับ ในพระคุณของพระเจ้าเข้ามาในชีวิตครอบครัว จากเหตุการณ์และปัญหาอุปสรรค ที่เราได้พบเจอ มาเมื่อตอนที่เราไม่รู้จักพระเจ้า กับวันนี้ที่เรารับพระเจ้าและพระเจ้าเข้ามาในชีวิตทำการอัศจรรย์เกิดขึ้น ทำให้เราไม่มีปัญหา เราอยู่ด้วยสันติสุข ถึงแม้ว่า เราไม่มีเงินทองมากมาย ไม่มีเงินเก็บ เราใช้ชีวิตอยู่ในพระคุณของพระเจ้าในวันต่อวัน ชีวิตตรงนี้ มันมีความสุขอย่างบอกไม่ถูก ความสุขที่เราได้รับจากพระเจ้า มันมากกว่าทรัพย์สินสมบัติที่เรามีอยู่ ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ดู คำพยานชีวิตของผมอยู่ตอนนี้ กับสิ่งที่มีอยู่ บางทีเราร่ำรวย เรามีชื่อเสียง แต่ ไม่สามารถทำให้เรามีความสุขในชีวิตได้ ลองสิครับ ลองเปิดใจ รับพระเจ้า อย่างที่ผมรับพระเจ้าในตอนนี้ ผมเชื่อว่า หลายท่านจะมีความสุขที่แท้จริง และพระวิญญาณเคลื่อนไหวอยู่กับ หลายๆท่าน และวันนี้ ผมขอพระเจ้าที่จะอวยพร พี่น้องที่ดูผมอยู่ในเวลานี้ ขอพระเจ้าอวยพรครับ